สวัสดีครับเส้นทางบันเทิงวันนี้นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในกองละครฮักหลายมายเลดี้วันนี้ผมมีฉากสนุกสนุกมันมันๆแซ่บๆนะครับระหว่างสองสาวจะเป็นยังไงไปชมกันเลยครับ
อยากเล่าต่อเลยอะ
มาจ้า ฉากนี้ม่วนหลายกับสาวๆฮักหลายมายเลดี้ ฉากนี้ชุลมุนวุ่นวายเมื่อฝ้าย สุภาพรและพรรคพวกมาหาเรื่องพระพายรมิดาถึงในไร่ และสาวจอมแก่นอย่างพระพายก็สู้คนซะด้วยค่ะ สู้มาสู้กลับไม่โกง บอกเลยว่าเบื้องหลังซ้อมและนัดคิวกันอย่างสนุกสนาน พอถ่ายทำจริงทุกคนก็เต็มที่ไม่ออมแรง
กดเลย สมมติลงไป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 เสร็จปุ๊บเงยหน้าขึ้นมามันจะมีอะไรคาบอยู่หน่อยนะแล้วค่อยบ้วนออกมา โอเคอ่ะต่อต่อ
แรงดังสนั่นไร่เฮือนฮักแพงเลยทีเดียว งานนี้สงสัยจังเลยว่าฝ้ายจ๋ามาหาเรื่องเขาแต่ทำไมเละขนาดนี้ละจ๊ะ
เห็นพี่ฝ้ายเขาแบบบอกว่าเขาร้อน เราก็เลยสาดน้ำใส่ชุ่ม
หนูอะพี่ เป็นสาวฮอต
ใช่
เชิด
ไม่ได้มีแค่น้ำธรรมดาด้วยนะเขาเป็นน้ำหมัก ถั่วต้ม
โอ้ my god โอ้ my god
ใช่เป็นแบบจุลินทรีย์แบบออร์แกนิกอีกแล้ว
เป็นคนชอบธรรมชาติ
ใช่พี่พี่ฝ้ายเขาจะชอบแบบหมักผิวอะไรออร์แกนิกเขาที่เราก็เป็นโคลน
อยู่ๆก็เดินมาหาเรื่องเขาให้เขาสาดน้ำเล่นซะงั้น
แล้วเรามาหาเรื่องเองด้วยนะ
เออ
ก็รู้ว่าเขาก็เป็นเป็นคนที่ไม่ยอมคนอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ อยากเอาชนะ แต่ก็ไม่เคยสู้เขาได้เลยนะ
เจอกันก็คือทะเลาะกันตลอดค่ะ ไม่ไม่เคย
เรื่องผู้ชายอย่างเดียว
ผู้ชายเท่านั้น
ค่ะ
ผู้ชายเท่านั้นค่ะ
ชีวิตนี้ไม่เคยแบบมี passion ให้กับตัวเอง เพราะว่ามี passion ให้กับผู้ชาย
นานโอเค
ฮักหลายมายเลดี้พร้อมสนุกครื้นเครงวันอาทิตย์ที่ สิบห้า มกราคมนี้ เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะ
I want you to know ไม่ต้องกลัวฉันมองอยากให้เธอลองติดฉันดูสักที and you will love me. I just wanna know คิดเหมือนกันหรือเปล่ามันและคงจะดีถ้าโลกนี้มีแค่เพียง just you and me อยากให้เธอติดฉันดู Oh yeah Oh yeah Oh yeah.